สาวอังกฤษคนนี้ค่ะ เธอบอกว่าฉันต้องการชีวิตใหม่ แล้วฉันก็จะไปเมืองไทย รู้ไหมว่าชีวิตเนี่ย ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะ คือตอนนี้ฉันเข้าใจนะ ฉันมีงานที่ดีมากๆ แล้วก็รู้ว่าอาศัยอยู่ในประเทศที่ดีเลยแหละ หลายๆคนคงจะชอบใช่ไหมถ้าได้มาอยู่อังกฤษ แต่ว่าตอนนี้ฉันตัดสินใจจะออกจากบ้านที่ฉันน่ะมาอยู่เป็นเวลา สิบเจ็ด ปี ตอนนี้ฉันลาออกจากงานเรียบร้อยแล้วนะ แล้วฉันก็จองตั๋วเที่ยวบินไปเมืองไทย <laughs> ฉันรู้สึกว่าเราไปกันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลารอเลย ฉันออกจากสนามบินอังกฤษแล้วนะ และตอนนี้ฉันก็มาถึงสนามบินที่ดูไบละ ว้าว เที่ยวบินเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆ ดูสิ เหมือนกับเป็นโลกใหม่เลยอะฉันมีเวลา หก ชั่วโมงที่สนามบินดูไบ เรามาดูดีกว่าว่ามีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง โอ้โห ที่เนี้ยค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ดูสิ สนามบินเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆ มีบริเวณที่นั่งที่พักผ่อนแล้วก็ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ มันยอดเยี่ยมมาก สนามบินน่ะสะอาดสะอาด ฉันยกให้เป็นหนึ่งในห้าสนามบินที่แบบดีที่สุดเลยนะ โอ้โห ในสนามบินมีทั้งโซนร้านอาหาร บาร์ โซนเล่นเกม คือมันยอดเยี่ยมจริงๆอะมีครบทุกอย่างเลย เสื้อผ้าก็มี ห้องน้ำเนี่ยยอดเยี่ยมเลยสะอาด แล้วก็มีแบบสายฉีดด้วยนะ และสุดท้ายก็มาจบลงที่เทอร์มินอลที่แบบช้อปปิ้งนี่แหละ อุ้ยของเพียบเลย ฉันนะได้ช้อปปิ้งเพียบทั้งเสื้อผ้าเครื่องสำอาง โอ้ยถูกใจจริงๆเลยอะแม่ความรู้สึกที่ได้มาแวะพักที่สนามบินดูไบ ฉันให้ห้าดาวเลย โอ้ล่ะล่ะ ในที่สุดฉันก็ได้มาเมืองไทย ถ้าดูสิ ฉันอยู่ที่ไหน Rooftop Bar ที่กรุงเทพว้าว มันสุดยอดจริงๆเลยอะ วันนี้ฉันได้มาที่โรงแรมเลอบัว เธอเอ้ย บรรยากาศนั้นยอดเยี่ยม และดูการตกแต่งที่นี่สิ โอ้โห ฉันรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ สมใจแล้วที่ฉันได้มา ฉันนะอยากมาเมืองไทยตั้งนานละ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ฉันบอกเลยนะ ว่าตอนแรกเนี่ย ฉันคิดว่ากรุงเทพมหานคร จะเป็นเมืองที่สุดแสนจะวุ่นวายแล้วก็น่ากลัว แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย ฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง รู้มะว่าเนี่ย ฉันกำลังสังเกตทุกๆอย่าง หลังจากที่ฉันมาอยู่กรุงเทพเป็นเวลาสองวัน ฉันจะเล่าให้ฟังนะ โดยเฉพาะสำหรับนักเดินทางที่เดินทางเป็นผู้หญิงคนเดียวแบบฉันเนี่ย ฉันอยู่กรุงเทพมาสองวัน ฉันในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงผิวขาว ชาวอังกฤษ ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะได้มาเที่ยวที่นี่อย่างมีความสุขมาก ใครได้มาสัมผัสแล้วจะรู้สึกว่า มันปลอดภัยและยอดเยี่ยมจริงๆ คือไม่ต้องกังวลอะไรเลยอะขอบอกเลยนะ ตั้งแต่ฉันเท้ามาแตะที่กรุงเทพ ตั้งแต่ลงจากเครื่องบิน ฉันมีช่วงเวลาที่ดีมากๆ ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ผู้คนนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ยิ้มต้อนรับตั้งแต่พนักงานสายการบิน คนขับแท็กซี่ก็สุภาพเป็นมิตร แล้วก็แบบให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับฉันจริงๆ ส่วนคนที่เข้าพักที่โรงแรมไม่ต้องบอกเลย ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ประสบการณ์ของฉันที่ได้มาเมืองไทยกับคนไทยที่ฉันได้พบเจอเนี่ย ขอบอกเลยนะว่ามันยอดเยี่ยมที่สุด ฉันไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย ไม่เคยมีใครมาจ้องมองฉันด้วยสายตาที่แบบน่ากังวลนะ ฉันรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมาก ให้คุณมีความรู้สึกสบายที่มาเที่ยวอ่ะ บอกไม่ถูกเลย ระหว่างที่เธอมาเที่ยวเมืองไทยนะคะแน่นอนว่าเธอได้มานั่งตุกตุกด้วยค่ะ บอกว่ามีความสุขมาก ฉันชอบจริงๆที่ได้นั่งตุกตุกในเมืองไทย ทำให้ฉันยิ้มได้ แล้วฉันก็ได้ไปชมรอบเมือง เป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆ ฉันชอบสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ และฉันก็รู้สึกว่าอยากจะสัมผัสกรุงเทพมากขึ้น ฉันก็เลยมานั่งเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ โอ้โห ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ฉันรู้สึกประทับใจจริงๆ ได้เห็นบรรยากาศ เป็นอะไรที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน และฉันก็ชื่นชอบมากๆเลยนะ คนขับเรือก็น่ารัก ดีมากเลยอ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันดีใจมากที่ได้มาเมืองไทย รู้มา ฉันอะไม่อยากจะกลับไปอังกฤษเลยรู้ป่ะ ในเมื่อมาเมืองไทยแล้วแบบมีความเป็นอยู่ที่ดี แต่ว่าค่าใช้จ่ายของฉันเนี่ยน้อยลงกว่าเดิม ทำไมฉันถึงจะอยากกลับไปที่ยุโรปล่ะ ที่ฉันมาเมืองไทย เพราะฉันอยากจะมาพิสูจน์ว่าฉันน่ะไม่ได้พูดเกินจริงเลย รู้ไหมว่าตอนที่ฉันไปเที่ยวที่บาเลนเซียเนี่ย ค่าที่พักนะ ต่ำๆก็ สี่สิบสอง ปอนด์ละ ส่วนไปสเปนนี่ยิ่งแล้วใหญ่ ถ้าเกิดเช่าบังกะโลเนี่ย ราคาอย่างน้อยก็ สี่สิบเอ็ด ปอนด์ต่อคืนละ แถมยังเสียค่าแม่บ้านให้เข้ามาทำความสะอาดอีกนะ ไม่เหมือนกับตอนอยู่ที่เมืองไทยเลย ฉันรู้สึกดีใจมากๆ และรู้มาตอนเนี้ยฉันมาอยู่ที่สมุยจ้ะ แค่ได้เข้าพักอะฉันก็รู้สึกว่า บรรยากาศนั้นดีมาก ฉันน่ะเผลอหลับไปตื่นมาอีกทีก็ดึกแล้วว่ะ ดูดิ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ละ บรรยากาศที่เกาะสมุย ฉันชอบที่นี่จริงๆ และวันรุ่งขึ้นตื่นมาตอนเช้า โอ้โห ทำไมไม่เคยมีใครบอกฉันเลย ว่าเกาะสมุยที่เมืองไทยเนี่ย เหมือนกับเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย ดูสิ มีสวนสาธารณะอยู่ด้านนอก แล้วก็มีโรงยิมที่สามารถจะออกกำลังกายฟรีได้ด้วยนะ ฉันน่ะชอบมากเลย มาเดินเล่นที่นี่ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้น ได้ดูพระอาทิตย์ตก โอ้โห คือดีจริงๆเลยอะและถ้าเกิดคุณโชคดีเหมือนฉันนะ คุณจะได้รับฝักบัวจากสวรรค์ นั่นก็คือวันที่ฝนตกเล็กน้อย แต่นั่นน่ะทำให้ฉันมีความสุขมากเลยจ้ะ เจเน่มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าตอนที่ฉันไปเมืองไทยเนี่ยฉันชอบมากๆเลยนะ คนไทยจะปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวด้วยความอบอุ่นจนคุณนะรู้สึกเหมือนกับอยู่บ้านตัวเอง แล้วก็ไม่อยากจะจากเมืองไทยไปเลยล่ะ โอล่าค่ะบอกว่าฉันได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆตอนที่มาเที่ยวเมืองไทย เบนโก้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันมาเที่ยวเมืองไทยเป็นเวลา สิบหก วัน ฉันมีความสุขมากๆ ฉันได้ไปท่องเที่ยวหลายๆสถานที่เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องกลับบ้านแล้ว ฉันมั่นใจเลยว่าฉันน่ะจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกอย่างแน่นอน นีนี่เอ็กซ์แพทค่ะ เธอบอกว่าฉันก็รู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ปลอดภัยมากๆเลยนะ ฉันก็เป็นผู้หญิงที่มาท่องเที่ยวคนเดียวเหมือนกัน แต่ตอนนี้ฉันโลดแล่นอยู่ที่ภูเก็ตจ้ะวินแฮมมาบอกนะคะบอกว่าขอบคุณนะที่เธอทำคลิปให้ฉันดู ฉันกำลังจะไปเที่ยวกรุงเทพอีกประมาณสองสัปดาห์กว่าๆ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันน่ะไปเที่ยวประเทศในเอเชีย ครีเอเตอร์มาตอบนะคะบอกว่าฉันขอแนะนำเลยนะ อย่าลืมล่ะมาเที่ยวกรุงเทพอย่างน้อยสักวันสองวันเป็นเมืองที่น่าสัมผัสมากๆเลย มาตินมาคอมเมนต์นะบอกว่าฉันขอบอกเลยฉันนะมาจากสหรัฐอเมริกามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยฉันรู้สึกว่าปลอดภัยมากๆเลยแหละครีเอเตอร์มาตอบนะบอกว่าใช่ฉันรู้สึกว่ามันปลอดภัยจริงๆและฉันก็ได้เห็นพี่กระเทยด้วยนะคนไทยอ่ะพวกหล่อนเซ็กซี่มากฉันชอบคุยกับพวกเธอนะรู้สึกว่าเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เมืองไทยเนี่ยเปิดกว้างกับเรื่องนี้มากเป็นประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพและอิสระดีจริงๆอาเธอร์มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่าคนผิวขาวถ้าเกิดอยู่ในประเทศตัวเองเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าแต่หากเดินทางมาเที่ยวในโซนเอเชียเรื่องแบบนี้คุณจะต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะครีเอเตอร์มาบอกเลยนะบอกว่าฉันไม่เคยอาศัยอยู่ในประเทศตัวเองแล้วรู้สึกปลอดภัยขนาดนี้เลยนะรู้ไหมว่าฉันเคยไปเที่ยวที่แอฟริกาใต้เป็นเวลาสามเดือนโอ้โหซึ่งนั่นน่ะเป็นการทดสอบความกล้าหาญของฉันที่ดีมากเลยล่ะแต่ว่าตอนมาเมืองไทยเนี่ยฉันรู้สึกสบายมากผ่อนคลายโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยเจนมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าฉันรู้สึกว่ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆคนไทยให้เกียรติมากๆแต่ฉันก็รู้สึกว่าพวกเขาอ่ะเป็นมิตรจริงๆแกสปี้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันรู้สึกว่าตอนนี้ในเมืองไทยอ่ะคนที่อันตรายที่สุดก็คือพวกกลุ่มนักท่องเที่ยวนี่แหละครีเอเตอร์บอกว่าใช่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันฉันน่ะอยู่ที่อังกฤษแต่ว่าฉันเป็นคนที่เติบโตมาในสเปนฉันเป็นลูกครึ่งอังกฤษสเปนเพราะฉะนั้นฉันรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับการท่องเที่ยวว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเห็นแบบนี้แล้วดีใจแทนนักท่องเที่ยวคนนี้นะคะเธอคงจะมีความสุขมากๆและเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ